สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นะครับ พบกับครู Denchai Chaithawip อีกเช่นเคยนะครับ ใน ภาคเรียนนี้ในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ หรือหน้าที่พลเมืองนั่นเองนะครับ รหัสวิชาก็ส31102 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้นักเรียนทราบ สำคัญนะครับ ก็ 3 เรื่องด้วยกันนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างไปติดตามรับฟังกันเลยครับ สำหรับเรื่องที่คุณครูจะบอกในคลิปนี้นะครับ มี 3 เรื่องสำคัญด้วยกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ ก็คือคำอธิบายรายวิชา เรื่องที่ 2 จะเป็นการ แนะนำในการเรียนแต่ละหน่วยนะครับ และก็ คุณครูก็จะพูดถึงตัวชี้วัดด้วยนะครับ ว่านักเรียนสามารถที่จะดูตัวชี้วัดได้ที่ไหนนะครับ สำหรับคำอธิบายรายวิชา สังคมศึกษาชั้นม.4 รหัส 31102 กำหนดรายละเอียดเอาไว้ดังนี้ ศึกษาความสำคัญของโครงสร้างทางสังคม การขัดเกลาทางสังคม และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม วิเคราะห์ความจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมไทย และเลือกรับวัฒนธรรมสากล ประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทย เสนอแนวทางพัฒนา วิเคราะห์กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติ และสังคมโลก วิเคราะห์ปัญหาการเมืองที่สำคัญในประเทศ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ พร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้ไขทางการเมืองการปกครองที่นำไปสู่ความเข้าใจและการประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศ วิเคราะห์ ความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เสนอแนวทางและมีส่วนร่วม ในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ โดยกระบวนการคิดวิเคราะห์ กระบวนการสร้างความตระหนัก กระบวนการความรู้ความเข้าใจ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การสอนแบบศึกษากรณีตัวอย่าง และกระบวนการสร้างค่านิยม เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจระบบการเมืองการปกครองในสังคมปัจจุบัน ยึดมั่น ศรัทธา และธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติตนตามกฎหมายตามหน้าที่ของการเป็นพลเมืองดี มีค่านิยมที่ดีงาม และธำรงรักษาประเพณีและวัฒนธรรมไทย ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมไทยและสังคมโลกอย่างสันติสุข สำหรับคำอธิบายรายวิชาก็มี3ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ ส่วนที่บอกว่าเราต้องทำอะไรนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า มันมีคำสำคัญตัวสีแดงๆนะครับ อันนี้คือศึกษา วิเคราะห์ เลือกรับ ประเมิน เสนอแนวทาง วิเคราะห์ วิเคราะห์ เสนอแนวทาง วิเคราะห์ เสนอแนวทาง และมีส่วนร่วม เป็นคำสำคัญที่ว่า เราจะได้ทำอะไรนะครับ เราต้องทำอะไร เราจึงจะ ได้ความรู้หรือประสบความสำเร็จตามหลักสูตรนะครับ ส่วนที่2นี้จะบอกเราว่า ด้วยวิธีการอย่างไรหรือทำอย่างไรนะครับทำอะไรแล้วก็ทำอย่างไร และก็ส่วนสุดท้าย เป็นว่า ทำเพื่ออะไรนะศึกษาเพื่ออะไรวิเคราะห์เพื่ออะไร มันก็จะ มี ปลายทางของ ความรู้นะครับปลายทางของ เจตคติและปลายทางของ เขาเรียกว่า คุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับที่ ต้องการจะให้เกิดขึ้น กับผู้เรียน นี่ก็คือส่วนสำคัญของ คำอธิบายรายวิชาที่เราต้องศึกษาและทำความเข้าใจ จะได้รู้ว่าขอบเขตของรายวิชานี้ มีเรื่องอะไรบ้างนะครับและต้องทำอย่างไรบ้าง มีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ สำหรับตัวชี้วัดของรายวิชาสังคมศึกษา นี้นะครับ ในเว็บไซต์เดียวกันนี้แหละนักเรียนสามารถที่จะเลื่อนลงไป ดูนะครับ สามารถดูได้2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือดูที่ หน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยก็จะมีตัวชี้วัด ที่กำกับเอาไว้นะครับ สามารถที่จะคลิกดูรายละเอียดได้นะครับ ส่วน ถ้าจะดูแบบครบถ้วนนะครับทีเดียวเลย ก็ลงไปดูด้านล่างเป็นสรุปตัวชี้วัดตรงนี้นะครับ เรามาอ่านตัวชี้วัดตรงนี้ พร้อมๆกันนะครับ 1. วิเคราะห์และปฏิบัติตนตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติและสังคมโลก 2. วิเคราะห์ความสำคัญของโครงสร้างทางสังคม การขัดเกลาทางสังคม และการเปลี่ยนแปลงทางสังคม 3. ปฏิบัติตนและมีส่วนสนับสนุนให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติเพื่อเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติและสังคมโลก 4. ประเมินสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในประเทศไทยและเสนอแนวทางพัฒนา 5. วิเคราะห์ความจำเป็นที่ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและเลือกรับวัฒนธรรมสากล 6. วิเคราะห์ปัญหาการเมืองที่สำคัญในประเทศจากแหล่งข้อมูลต่างๆพร้อมทั้งเสนอแนวทางแก้ไข 7. เสนอแนวทางแก้ไขทางการเมืองการปกครองที่นำไปสู่ความเข้าใจและการประสานประโยชน์ร่วมกันระหว่างประเทศ 8. วิเคราะห์ความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องธำรงรักษาไว้ ซึ่งการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 9. เสนอแนวทางและมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ เราก็น่าจะสังเกตเห็นว่า ตัวชี้วัดนี้ก็จะ คล้อยตามนะครับ คล้อยตาม คำอธิบายรายวิชานี้เองนะครับ เราจะสังเกต ที่คำสำคัญเหล่านี้นะ นี่ก็คือ ตัวชี้วัดที่ทำให้ เราต้องไปดูว่า ต้องการให้ผู้เรียนนี้ เกิด คุณลักษณะคุณสมบัติอะไรขึ้นมาบ้างเกิดความรู้อะไรขึ้นมาบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับต้องมีอะไรบ้าง จึงจะ สำเร็จ การเรียนรู้นะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่ทางหลักสูตรได้ตั้งเอาไว้นักเรียนก็ควรทำความเข้าใจและ แสดงออกให้คุณครูได้เห็น ว่านักเรียนสามารถทำได้นะครับต่อไปนะครับคุณครูก็จะ แนะนำวิธีการเรียนในแต่ละหน่วยนะครับ ซึ่งคุณครูก็ได้ทำคำแนะนำตัวนี้เอาไว้ในเว็บไซต์แล้วนะครับ คุณครูย้ำนะครับว่า สิ่งแรกเลยที่นักเรียนควรทำหลังจากที่ศึกษาคำอธิบายรายวิชาแล้วได้รู้ขอบเขตของ แต่ละวิชาแล้วนะครับ ก็คือเราต้องศึกษาตัวชี้วัดนะครับ จากนั้นก็ไปศึกษาใบความรู้นะครับเข้าศึกษาในแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้ได้ความรู้ที่กว้างขึ้นหรือเข้าใจมากขึ้น จากนั้นจึงไปทำใบงาน และก็เข้าวัดผลประเมินผลตนเองด้วยการเล่นเกมการศึกษา นะครับ ตรงนี้นักเรียนก็จะ สามารถที่จะวางแผนได้นะครับว่าจะทำหัวข้อ อะไรก่อนอะไรหลังโดยดูที่ความสัมพันธ์ของ ใบงานแล้วก็ ใบความรู้และก็ใบงานนะครับแล้วก็แหล่งเรียนรู้ เมื่อเราค้นคว้าไปนะครับ ได้คำตอบมาแล้ว มันจึงจะสามารถที่จะเข้าไปทำใบงานและก็เข้าไปทำแบบทดสอบเล่นเกมการศึกษาได้ ทีนี้ใบงานและเกมการศึกษาก็มี2ประเภทนะครับก็คือประเภทที่รู้คะแนนทันทีกับประเภทที่ต้องรอครูตรวจก่อนจึงจะรู้คะแนน เพราะฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนทำใบงานหรือว่าเล่นเกมการศึกษาแล้ว ก็ให้เก็บหลักฐานและก็ส่งหลักฐานให้ครูทราบใน Google Classroom ด้วยการแนบไฟล์ใน Google Classroom ของคุณครูนะครับหัวข้อใดที่ทำเสร็จแล้วก็ให้กดทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้นด้วย มิฉะนั้นแล้วคุณครูจะไม่สามารถตรวจให้คะแนนได้นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำ ในการเรียนแต่ละหน่วยนะครับ นักเรียนสังเกตว่าแต่ละหน่วยนั้นก็จะมีตัวชี้วัดให้ดู มีใบความรู้มีใบงานมีแหล่งเรียนรู้และก็มีเกมการศึกษา นักเรียนก็ได้เห็นภาพรวม ทั้งหมดแล้วนะครับคุณครูจะใช้เว็บไซต์นี้ร่วมกันกับ Google Classroom เพราะฉะนั้นแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะ เข้าไป ดูนะครับ แล้วก็เข้าไปทำงานนะครับเข้าไปรายงาน ใน Google Classroom แล้วก็เข้าดูในเว็บนี้ ได้ด้วยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ฟังรายละเอียดต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะมีความตั้งอกตั้งใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับได้ร่วมกันสร้างเหตุที่เราจะประสบความสำเร็จในการเรียนกันนะครับ ก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะกระตือรือร้นและก็ให้ความร่วมมือนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูมีเรื่องฝากแค่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ